คลิปสั้นคลิปนี้นะฮะเราจะพาไปรีวิวที่พักในกรุงเทพมหานครกันอีกสักที่หนึ่งนะ ที่นี่มีชื่อว่าโรงแรมอัมรินทร์พระราม 8 หรือว่า Amarin Hotel Rama8 ซึ่งอยู่ในย่านอรุณอัมรินทร์ใกล้กับทางขึ้นสะพานพระราม แปด นั่นเอง ซึ่งโรงแรมแห่งนี้เนี่ยสามารถมองเห็นสะพานพระราม แปด ได้จากห้องพักเลยนะ แต่ว่าห้องที่เราพักเนี่ยไม่เห็นนะฮะ เพราะว่าเป็นห้องราคาประหยัดที่สุดของเขา แต่ว่าคุณภาพของห้องเนี่ยก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ากันเลยนะ และที่สำคัญเนี่ยโรงแรมแห่งนี้อยู่ไม่ไกลจากสถานีรถไฟฟ้า MRT บางยี่ขันด้วยทำให้การเดินทางมาที่นี่เนี่ยสะดวกมากๆเลย ส่วนภายในห้องพักของเขาจะดีงามขนาดไหนเนี่ยไปติดตามชมกันได้เลยนะฮะ สำหรับรีวิวที่พักคลิปนี้เนี่ยอาจจะดูแปลกๆไปสักนิดนึงนะ เพราะว่าเรามาเริ่มต้นกันในช่วงสายๆของอีกวันหลังจากที่เราทำการเช็คอินไปในช่วงหัวค่ำของเมื่อคืนที่ผ่านมานี้แล้วนะฮะ ซึ่งสาเหตุที่เรามาพักที่นี่เนี่ยก็เพราะว่าตอนแรกตั้งใจว่าหลังจากกลับมาจากหัวหินก็จะมาแวะกินหมูกระทะกับเพื่อนที่อยู่ย่านฝั่งธนนี้ซะหน่อย แต่ว่ารถไฟเจ้ากรรมดันเลทไปสองชั่วโมงเลยนะ สรุปแล้วก็ไม่ได้ไปไหนฮะ พอมาถึงสถานีรถไฟธนบุรีปุ๊บก็มาที่โรงแรมนี้เลย
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะดื้อเที่ยวเก่งจังนะ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวที่พักที่กรุงเทพนะฮะชื่อว่าโรงแรมอัมรินทร์พระราม 8 นะฮะ แต่ว่าสภาพห้องมันเละไปแล้วอะ <laughs> คือจริงๆเราถ่าย footage รีวิวที่พักไว้เมื่อคืนนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นโรงแรมที่ ดีระดับหนึ่งเลยนะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย ส่วนสภาพภายในห้องที่ยังดีกว่านี้ยังไม่ถูกเราทิ้งบอมไปเนี่ย จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันได้เลยนะฮะ
ระหว่างที่เพื่อนๆจะไปชมรีวิวที่พักที่เราถ่ายเก็บไว้เมื่อคืนเนี่ย ยังไงเดี๋ยวเราขอตัวไปนอนต่อก่อนนะ เพราะว่าเพลียกับการนั่งรถไฟมากๆเลย เรื่องราวในคลิปนี้เนี่ยมันเป็นภาคต่อของการเดินทางไปเที่ยวที่หัวหินช่วงขากลับนะ หลังจากจบทริปหัวหินเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็เลือกเดินทางกลับโดยรถไฟธรรมดาขบวนที่สองห้าสี่หลังสวนธนบุรีฮะ ซึ่งโดยปกติแล้วจะเดินทางมาถึงที่หัวหินตอนประมาณเที่ยงห้าสิบนาที แต่ว่ารถไฟเนี่ยมาถึงช้ากว่ากำหนดการไปตกหนึ่งชั่วโมงเลยตอนมาถึงหัวหินนี่ก็ว่าช้าแล้วนะ แต่จากหัวหินเข้ากรุงเทพเนี่ยก็คือช้ายิ่งกว่าอีก เพราะว่าต้องรอหลีกขบวนรถด่วนพิเศษหลายๆขบวนที่ออกจากกรุงเทพมาในช่วงตอนเย็นนะฮะ และเส้นทางรถไฟสายใต้ช่วงนี้เนี่ยก็ยังมีการสร้างทางคู่อยู่ด้วยก็เลยทำให้ช้าเข้าไปใหญ่ โดยปกติแล้วรถไฟขบวนนี้จะต้องมาถึงที่สถานีธนบุรีตอนหกโมงเย็นฮะ แต่ว่าที่เรานั่งมาเมื่อวานเนี่ยถึงตอนสองทุ่มเลยนะ พูดง่ายๆก็คือเลทไปสองชั่วโมงเลยทีเดียวแล้วพอมาถึงเนี่ยเราก็ใช้บริการแท็กซี่เลยนะ แป๊บเดียวก็มาถึงแล้ว แล้วก็เสียค่าแท็กซี่ไปห้าสิบบาทเท่านั้นเอง มาถึงตอนนี้เพื่อนๆก็คงอยากจะเห็นภายในห้องพักกันแล้วนะ ยังไงก็ไปตามชมกันต่อได้เลยนะฮะ
ตอนนี้ดื้ออยู่ที่กรุงเทพมหานครนะ หลังจากที่จบทริปหัวหินแล้วเนี่ยเราก็เดินทางกลับโดยรถไฟ ซึ่งเราโดยสารรถไฟขบวนที่ ส องห้าสี่ นะ เป็นรถไฟธรรมดาจากสถานีหัวหินเนี่ยมาลงที่สถานีธนบุรีนะ ปกติแล้วรถขบวนนี้เนี่ยจะต้องถึงที่สถานีธนบุรีตอนประมาณหกโมงเย็นฮะ แต่ว่าเลทไปสองชั่วโมงก็เท่ากับว่าถึงตอนสองทุ่มพอดีเป๊ะเลย แล้ววันนี้ก็เลยมาพักค้างคืนที่กรุงเทพหนึ่งคืนนะ แล้วโรงแรมที่เรามาพักก็คือโรงแรมอัมรินทร์พระราม 8 นะฮะ ที่นี่เป็น Business Hotel ที่หรูหรามากๆ แล้วก็มีการตกแต่งที่ดี แต่ว่าราคาเนี่ยไม่ถึงพันนะฮะ ส่วนตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราขอพาไปชมภายในห้องก่อนแล้วกันนะ ส่วนแรกเลยที่อยากจะให้ชมก็คือที่นอนฮะ เป็นที่นอนขนาดหกฟุตนะ เป็นเตียงใหญ่ เหมาะสำหรับสองคน แต่ว่าเรานอนคนเดียวก็สบายแล้วคืนนี้ แต่ที่สังเกตได้ชัดๆเลยนะ ที่นอนหนามาก น่าจะนุ่มเลยแหละ ขอเทสดูก่อนนะ อืม ก็มีความแน่นอยู่นะ แต่ไม่ได้แบบแน่นมากนะ เป็น เป็นแบบนุ่มแน่นน่ะ จะบอกยังไงดี คือ topper เขานุ่มอยู่แล้วแหละ โอเคระดับหนึ่ง อารมณ์แบบเป็น topper ยางพาราอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ตัวที่นอนเขาก็จะมีความแน่น แต่ถามว่านอนดีไหม น่าจะนอนสบายเลยครับคืนนี้ ห้องพักก็ตกแต่งแบบ Business Hotel นะ เรียบๆง่ายๆ แต่ว่าของใช้ครบครันเหมือนกับโรงแรมในญี่ปุ่นเลยนะ ห้องจะไม่ได้กว้างมากนะ จากสายตาคะเนน่าจะประมาณสัก ยี่สิบ ตารางเมตรได้ ตรงนี้เป็นโต๊ะทำงานนะฮะ ซึ่งจะมีตู้เย็นมินิบาร์ให้ตรงนี้ด้วย ด้านในมีน้ำให้สองขวดเป็นน้ำสิง สิงขวดแก้วนะ แล้วก็มีแก้วให้สองใบนะ วางอยู่บนโต๊ะทำงาน อ๋อ อีกอย่างหนึ่งนะ คีย์การ์ดเนี่ยเขาจะให้มาสองใบเลยนะ สำหรับแขกที่พักสองคนเนี่ยก็จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องเวลาเขาออกห้องนะก็สามารถใช้คีย์การ์ดคนละใบได้เลย อีกใบเราเสียบไว้แล้วตรงนี้ ถัดจากโต๊ะทำงานมาก็จะเป็นที่วางสัมภาระต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าหรือว่าของที่ขนมาของฝากต่างๆเนี่ยก็วางตรงนี้ได้ ปลายเตียงก็จะมีโทรทัศน์ทีวีแบบจอแบนนะนะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นอินเทอร์เน็ตทีวีหรือเปล่า เดี๋ยวต้องเปิดดูอีกทีหนึ่ง ย้อนกลับมาตรงประตูทางเข้าเนี่ย ก็จะมีซิงค์นะฮะสำหรับล้างหน้าแปรงฟันก็จะอยู่ด้านนอกนะ เดี๋ยวนี้เนี่ยห้องน้ำสมัยใหม่นิยมเอาซิงค์มาไว้ข้างนอกนะ เราเจอหลายที่แล้ว ซึ่งถามว่ามันสะดวกไหม มันก็สะดวกนะสำหรับคนที่อาจจะอยากแค่แปรงฟัน แค่แต่งหน้าทำผมอะไรเงี้ย แล้วอีกคนจะเข้าไปอาบน้ำหรือว่าใช้ห้องน้ำเนี่ยมันก็สะดวกนะฮะ แล้วก็มี blow dryer หรือว่าไดร์เป่าผมให้ด้วย ตรงนี้ดีมากๆเลย น่าจะแรงอยู่นะ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ น่าจะกำลังเยอะอยู่ ส่วนที่เห็นดำๆอยู่ข้างๆซิงค์ล้างหน้าตรงนี้นะฮะ ก็คือตู้เสื้อผ้านะ โอ้มืดจ้ะมีสวิตช์ไฟไหมอ๋อนี่ไง เฮ้ ด้านในก็จะมีราวแขวนเสื้อนะพร้อมกับไม้แขวนเสื้อให้เป็นแบบที่ติดอยู่กับราวเลยนะไม่ให้เราขโมยได้ มีให้สี่อัน แล้วก็มีผ้าเช็ดตัวให้นะ มีแค่ผ้าเช็ดตัวนะไม่มีผ้าเช็ดหัวผ้าเช็ดหน้าให้แต่ว่าให้มาสองผืนนะสำหรับสองคน ถัดมาด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นตู้เซฟนะฮะสำหรับคนที่มีของมีค่ามาเนี่ยเก็บไว้ในตู้เซฟก็ดีนะเวลาออกไปเที่ยวเนี่ยก็จะได้ไม่ต้องห่วงทรัพย์สินของตัวเองนะแล้วก็ไม่หายด้วย ส่วนเราเนี่ยไม่มีของมีค่าติดตัวมาหรอกนะนอกจากกล้องสองตัวก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ฮะ แล้วก็ล่างสุดตรงนี้เขาจะทำเป็นช่องนะ ไว้สำหรับวางรองเท้ามันจะได้ไม่เกะกะประตูนะฮะ ถัดมาก็เข้ามาชมในห้องน้ำกันสักนิดนึงนะเมื่อกี้แวบๆเข้ามาดูละ มาถึงก็จะเจอกับสุขภัณฑ์ชักโครกพร้อมสายชำระ ตามมาตรฐานห้องน้ำไทยนะฮะห้องน้ำโรงแรมในเมืองไทยเนี่ยขาดไม่ได้นะที่ไหนไม่มีเนี่ยอาจจะเป็นข้อพิจารณาแบบใหญ่หลวงมากๆนะสำหรับคนที่จะมาเข้าพัก ตรงนี้ คือราวแขวนผ้านะซึ่งติดอยู่กับประตูเลื่อนนะสามารถเลื่อนประตูปิดได้ แต่ประตูค่อนข้างหนักเหมือนกันนะเนี่ย คุณผู้หญิงน่าจะแบบต้องออกแรงเยอะเลยแหละ ถัดมาก็จะเป็นโซนอาบน้ำนะฮะ ก็จะเป็นฝักบัวที่ใช้ได้ทั้งแบบ อ่า อาบธรรมดานะแล้วก็เป็น rain shower ก็ได้ก็คือดันขึ้นไปแล้วกดหัวลงมาแบบเนี้ยก็จะเป็น rain shower แหละ แล้วก็จะมี เจลอาบน้ำกับยาสระผมให้นะบรรจุอยู่ใน shower pod กับ gel pod นะฮะ สามารถใช้ได้ไม่ต้องเอามาเอง อันนี้ดีมากๆนะเราชอบแต่ว่า ถึงแม้ว่ามันจะแยกส่วนเปียกส่วนแห้งกันนะแต่ มันกั้นอยู่ประมาณนึงนะ ไม่ได้ว่ากั้นเยอะแล้วก็พื้นเนี่ย ระดับมันไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ ถ้าอาบแรงๆเปิดน้ำแรงๆเนี่ยน่าจะกระเด็นมาถึงส่วนที่เป็นชักโครกเลยนะ ย้อนกลับออกมาด้านนอกนิดนึงนะตรงหน้ากระจกที่ซิงค์ล้างหน้าเนี่ยตรงนี้ จะมี ปลั๊ก สำหรับเสียบไดร์เป่าผมให้ด้วยนะจริงๆแล้วจะเสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆที่เราพกมาก็ได้นะสามารถวางตรงนี้ได้ ส่วนบริเวณหัวเตียงเนี่ยก็จะมีให้หนึ่งพอร์ตนะ เป็นแบบสามรูสำหรับปลั๊กสามขา แล้วก็ตรง โต๊ะทำงานเนี่ยข้างๆนี้ก็จะมีให้สองพอร์ตนะฮะเป็นพอร์ตแบบสามขาหนึ่งอันแล้วก็พอร์ตแบบสองขาหนึ่งอันก็สะดวกดีนะสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบไทยๆเนี่ยก็จะใช้ได้ทั้งสองแบบเลย แต่ว่ารู้สึกว่าหัวเตียงด้านนู้นจะไม่มีนะ ไม่มีปลั๊กฮะ ก็จบลงไปแล้วนะสำหรับคลิปรีวิวที่พักสั้นๆนะเข้าใจง่าย เพราะว่าห้องมันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมาก แต่ว่าห้องเขาก็เพียบพร้อมนะมีอุปกรณ์ต่างๆให้แบบครบครันเลย เหมาะกับการเป็น Business Hotel มากๆนะฮะ ส่วนตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องขอตัวไปอาบน้ำให้สดชื่นสักนิดนึงนะ อยู่บนรถไฟแบบนานมากๆเลย ก็ยังไงเนี่ยเดี๋ยวขอตัวไปพักผ่อนก่อนแล้วในคลิปต่อไปเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมติดตามชมนะฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะฮะ
เดี๋ยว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 ก่อนนะฮะ ยังไม่ได้บอกราคาห้องพักแล้วก็สรุปตอนท้ายคลิปเลยจะรีบพูดปิดไปไหน ยังไงเนี่ยเดี๋ยวขอต่ออีกนิดนึงก่อนแล้วกันนะ ตัดกลับมาที่ช่วงเช้าฮะ สภาพห้องหลังจากที่ถูกเราบอมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะรกๆหน่อยนะ เมื่อคืนเนี่ยเพลียมากจริงๆฮะ หยิบอะไรออกมาจากกระเป๋าได้ก็วางๆไม่ได้จัดไม่ได้เรียงอะไรเลย ด้วยความที่ง่วงมากๆเนี่ยก็เลยทำให้เราไม่ได้สังเกตจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือที่หน้าประตูห้องน้ำที่เป็นบานเลื่อนเนี่ยพอเราดึงออกมาปุ๊บก็จะมีกระจกบานใหญ่ติดอยู่ที่ประตูเลย ถ้าจะมายืนแต่งตัวหรือว่าเช็คความเรียบร้อยของร่างกายก่อนออกจากห้องเนี่ยก็ถือว่าสะดวกดีนะ ส่วนใครที่ต้องการใช้หมวกคลุมอาบน้ำหรือว่า cotton brush เนี่ยก็ให้ใช้โทรศัพท์ของทางโรงแรมกดศูนย์เพื่อโทรขอกับทาง reception ได้นะเดี๋ยวมีแม่บ้านเอามาให้สำหรับราคาห้องแบบที่เราพักเนี่ยจะอยู่ที่คืนละ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ แล้วก็มีค่ามัดจำคีย์การ์ด สองร้อย บาท จะได้คืนตอนเช็คเอาท์นะฮะ ส่วนวิวเนี่ยพอเปิดม่านออกมาก็จะเจอกับตึกที่อยู่ข้างๆโรงแรมนี่แหละฮะ มองไม่เห็นอะไรเลย แต่ถ้าใครอยากจะนอนมองวิวสะพานพระรามแปดสวยๆเนี่ยก็แนะนำให้เพิ่มเงินอีกนิดเปลี่ยนมาเป็นห้อง deluxe เลยนะ ราคาก็จะอยู่ที่คืนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท สามารถมองเห็นสะพานพระรามแปดได้จากในห้องเลย แต่ว่าอันนี้เราไม่ได้พักห้องนี้ด้วยนะฮะ พอดีว่าเขากำลังทำความสะอาดอยู่ก็เลยขอเข้าเข้าไปเก็บบรรยากาศมาฝากกัน นอกจากนี้เขาก็ยังมีห้องที่ type ใหญ่กว่านี้แล้วก็วิวสวยกว่านี้ด้วยนะ ราคาก็น่าจะเพิ่มไปอีกสักนิดหน่อย ซึ่งถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อสอบถามได้ตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้เลยนะฮะ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าโรงแรมนี้เนี่ยจะไม่มีบริการอาหารเช้า แต่ว่าจะมีชากาแฟให้บริการอยู่ที่ล็อบบี้ของโรงแรม ซึ่งเราต้องลงลิฟต์ไปที่ชั้นสอง แล้วลิฟต์ของที่นี่เนี่ยก็ใช้ระบบคีย์การ์ดนะฮะ จะขึ้นลงลิฟต์เนี่ยก็ต้องสแกนคีย์การ์ดก่อน ดังนั้นเราจะขึ้นไปได้แค่ชั้นที่เราพักกับส่วนที่เป็นล็อบบี้เท่านั้นนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราว่าปลอดภัยมากๆนะสำหรับคนที่มาเข้าพัก แล้วก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะว่าทำไมต้องมีคีย์การ์ดถึงสองใบด้วยกัน ส่วนคนที่อยากจะขึ้นมาติดต่อสอบถามหรือว่าจะมาเช็คอินครั้งแรกเนี่ยก็สามารถกดลิฟต์ขึ้นมาที่ชั้นสองได้โดยไม่ต้องมีคีย์การ์ดนะฮะ หรือว่าจะขึ้นบันไดมาก็ได้ สำหรับชากาแฟเนี่ยก็จะมีให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ สามารถลงมากินได้ตลอดเวลา นั่งกินไปดูสภาพการจราจรในซอยที่อยู่ด้านล่างไปด้วยเนี่ยก็เพลินดีเหมือนกันหลังจากกินกาแฟเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการเช็คเอาท์รับค่ามัดจำคีย์การ์ดคืน เสร็จแล้วเราก็เตรียมตัวเดินทางกลับบ้านกันดีกว่าฮะ
ก่อนที่จะเดินทางกลับเนี่ยเดี๋ยวเรามาสำรวจรอบๆโรงแรมกันอีกสักนิดนะฮะว่ามีอะไรบ้าง ที่ชั้นล่างสุดของโรงแรมเนี่ยก็จะเป็นลานจอดรถนะคันนี้จากสายตาเนี่ยน่าจะจอดได้ประมาณ ยี่สิบ คันสำหรับการมาพักที่โรงแรมอัมรินทร์พระรามแปดเนี่ยสิ่งที่รู้สึกว่าไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ก็คือเรื่องอาหารการกินฮะเพราะว่าแทบไม่มีร้านอาหารหรือว่ารถเข็นขายอาหารอยู่แถวๆนี้เลย แต่ก็ถือว่ายังดีฮะยังมีร้านสะดวกซื้ออยู่ใกล้ๆสามารถเดินมาได้ไม่ถึงหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้น เมื่อคืนนี้เราก็เพิ่งพาอาหารอุ่นร้อนของที่นี่แหละฮะเพราะว่าเหนื่อยจนไม่อยากจะออกไปหาอะไรกินที่ไหนแล้ว ขนาดปากซอยอรุณอัมรินทร์ สี่สิบเก้า เนี่ยยังไม่มีอะไรขายสักร้านเลยฮะ ถ้าจะมีก็คงต้องเดินไปถึงแยกอรุณอัมรินทร์นู่นเลยแหละฮะ ตรงนั้นน่าจะมีของกินเยอะ หรือไม่งั้นถ้าจะให้สะดวกที่สุดเลยก็สั่งผ่านแอปส่งอาหารไปเลยฮะง่ายดี และที่ต้องเตือนอีกอย่างหนึ่งเลยสำหรับคนที่มีรถยนต์ส่วนตัวมาเนี่ยก็คือย่านอรุณอัมรินทร์ในช่วงเช้าก่อนเข้างานกับตอนเย็นหลังเลิกงานเนี่ยรถจะติดมากๆฮะ โดยเฉพาะในช่วงเช้าที่รถจะวิ่งข้ามสะพานพระรามแปดไปฝั่งพระนครเนี่ยก็คือการจราจรจะหนาแน่นมากๆ แม้แต่ในซอยอรุณอัมรินทร์ สี่สิบเก้า เนี่ยก็ติดฮะ เพราะว่ามันเชื่อมกับซอยจรัญ สี่สิบ ซึ่งจะมีรถจากถนนจรัญสนิทวงศ์ลัดเข้ามาเพื่อขึ้นสะพานพระรามแปด ดังนั้นถ้าจะพักที่นี่ก็ต้องวางแผนแล้วก็เผื่อเวลาในการเดินทางดีๆนะฮะ แต่ที่เรารู้สึกว่าสะดวกมากๆก็คือโรงแรมนี้เนี่ยอยู่ไม่ไกลจากสถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที บางยี่ขันนะฮะ ระยะทางประมาณ แปดร้อยห้าสิบ เมตร ถ้าใครไม่สะดวกที่จะเดินไปเนี่ยก็สามารถเรียกมอเตอร์ไซค์รับจ้างได้นะ แต่ถ้าจะเดินไปแบบเราเนี่ยก็ใช้เวลาไม่เกิน สิบถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นเอง สำหรับเราเนี่ยการเดินทางโดยระบบรางก็เป็นอะไรที่เราชอบแล้วก็ถนัดอยู่แล้ว ดังนั้นการมาพักที่โรงแรมอัมรินทร์พระรามแปดเนี่ยก็ถือว่าสะดวกสบายมากๆ ถ้าใครอยากจะมาลองพักตามกันเนี่ยก็สามารถติดต่อกับทางโรงแรมได้ ส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราต้องขอตัวเดินทางกลับบ้านที่ชัยนาทก่อนแล้วกันเนอะ สุดท้ายนี้ฝากไว้เช่นเดิมนะฮะ อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เวลามีคลิปใหม่มาลงเนี่ยคุณก็จะได้รับชมก่อนใครเลย สำหรับคลิปหน้าเนี่ยเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมติดตามชมนะฮะ สำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน ขอขอบคุณและสวัสดีนะฮะ